ารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนบริเวณบ้านหมากแข้งค่ะ พลตรีนรธิป โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจเยี่ยมอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยพร้อมตรวจจุดบริการประชาชนบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอนและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่ปฏิบัติงานประจำจุดบริการประชาชนจากนั้นเดินทางให้กำลังใจกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อติดตามการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้เน้นย้ำการลาดตระเวนตามแนวชายแดนในเขตพื้นที่รับผิดชอบเพื่อสกัดกั้นป้องกันการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายตลอดจนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่กำลังป้องกันชายแดนที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่รับผิดชอบชายแดนตลอดแนวแม่น้ำเขืองระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ขณะที่